สวัสดีครับ ผมเท็ดดี้ครับ บี จี เอ็ก ครับ
ไอ้
นะครับ
เจอหนึ่งแผ่นแล้วครับ
ดีครับ
ครับวันนี้ก็อยู่กับ เกม Slenderman นะไอ้เกม Garry's mod นะแบบ Slenderman นะ
เกมกันนี้ไม่ใช่ Slender ครับ
ก็ทีมงานเรา ทีมงานเราโดนหลอกแน่
เก็บแล้วไม่รอ เก็บแล้วไม่รอ
ทีมงาน ทีมงาน
ทีมงานเรา
เก็บแล้วไม่รอ
งาน
กูยังไม่ได้เข้า
หน้าแค่หลังวะ
เจออีกหนึ่งแผ่นแล้วอือ
อุบาคาราบา
หนึ่งแผ่นอยู่ในห้องอ้า
เจอ
เจอ
อ้าอ้า
โอ้โห
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ย
ไก่สัตว์
ใครครับใครใครอู้เจอแล้วในห้องน้ำ
โดนอะไร
ในห้องน้ำอ่ะเจอแล้ว
อยู่ในห้องน้ำหนึ่งตัว
โดนโดน
หนึ่งตัวมันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เอ้า เอ้า
กูไม่ได้เล่น Slenderman เลย
ทำไม number one โอ้ยทำไม
เจออีกแผ่นแล้วเจออีกแผ่นแล้ว
number one เป็นแบบนี้ล่ะครับ
โอ้ยอุ้ยเสียงแมงวันเอ้ยมันนะผมได้ยินเสียงแมงวันใครตายหรือเปล่าใครโอเคครับ
หลังข้าง หลัง
เฮ้ยเสียง
ทำไมด้านหลังไฟไหม้วะ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงใช่แล้วเสียงมันใช่แล้วเสียงมันใกล้แล้ว
ไอดีฮามาชิหน่อย
ไม่เขาดี เฮ้ยทำไมด้านหลัง
โอ้ยเสียงมันมาแล้ว
แป๊บนึงครับเดี๋ยวให้ครับ
อุ้ยอุ้ยข้างหลัง
ที่ไม่ยอมพูดไป
อ๋อไม่ใช่เดินชนกัน
ออกมา
เออเออนี่สร้างมาใช่ไหม
ไว้
อุ้ยเจ็บละเฮ้ยเจ็บเจ็บละ
ตายวะ ทำแป๊บเดียวมันกากมันได้แค่นี้แหละดู
อุ้ยกล้องกล้องดับกล้องดั
กลับเดินต่ออย่างไว้อ่ะ
บ
ชอบเสียงอาร์กติกอะ
อาร์ติกทอม
รอด้วยรอด้วยอุ้ยข้างหน้า
พอตี
คนสี่แผ่นอ่ะมันต้องตายก่อนคนแรกอยู่แล้ว
เอาเอาดีครับแพนด้าแพนด้าแพนด้าสวัสดี
ไม่เล่นแล้วอ่ะฆ่ากูเลย
เฮ้ยอย่าอย่างนี้สิอาร์ติกอย่าทิ้ง
รอ
เออมันมาอีกแล้ว
ขี้ อย่าอย่าฆ่าอาร์ติก
เราปิดไฟอยู่อ่ะ
อย่าฆ่าอาร์ติกครับอย่าฆ่าอาร์ติกครับ
อย่าอย่าหลอก
เดี๋ยวเก็บอาร์ติก
อุ้ยหี
เฮ้ย
มันเดินมาเจอเอง
เออ
พี่กบเองโอ้เฮ้ยถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆอาร์ติกงั้นกูก็โดนนะสิ ไอ้เย็ดเก๊ก เอ้ยอะไร
หาเอ้ย
ตอนแรก เป็น
เพื่อน
ดับไปดับไปดับ
หลอนกันแล้ว
ได้ตัวเรานะ
หลอนกันไหมหลอนกันไหม
มันไม่หลอนมันกลัวแล้ว
นี่ทำไมไฟมันไหม้อ่ะ
ไม่รู้อะครับ แบบมันสร้างอ๋อเจอกันละมัน
วิโอ้โหเจอกันแล้วไฟดับเลย
ก็เลยการทักทายแบบ
ขออยู่
หน้าคุณหล่อมาก
ใช้ภาษาอังกฤษครับโอ้หน้าคุณก็หล่อครับ แค่มีเงาดำๆตาม
โย
อู้แม่เจ้าโว้ยพ่อมึงกู
นั่นไงโดนแล้ว
เฮ้ยนี่แผ่นแผ่นนี่หนึ่งแผ่นครับ
หน้าหล่อ
ดูเดี๋ยวสองแผ่น
เจออาตีหน้าขาวเข้าไป
นะไอเวส
นี่นี่แผ่นครับตรงนี้ครับ
กูไปไปเดี๋ยวทางนี้สัตว์
ครับ
ไม่เจอใครไม่รู้ ต่อไปโดยทางนี้สัตว์ไม่กลัว
หน้าจอเริ่มสั่นหน้าจอเริ่มสั่น
กูเจอมึงกูตีก่อนอะ
มันไม่ใช่แล้วหน้าจอสั่น
จะตามมา
เราไม่มีอะไรให้โกรธแค้นกันนี่แผ่น number one
กูที่ถอย
เราจะทำร้ายกันเลย
อุ้ย
ปล่อยปล่อยฉันไป
ถอยเลยจังหวะ
ใน number one เปิดไฟเนาะ
ปล่อยมันไป อย่างที่แน
อย่างที่เป้
่
ตามมา
ให้ number one แค่สามแผ่นเอง
จังหวะจังหวะ
ผมไม่มีพิษแล้วแค่สามแผ่น
อ้อม
อืมอืมไม่ไม่กลัวคนกลัวคนห้าแผ่นนี่คนห้าแผ่นนี่
วันดีนะที่กูสี่แผ่น
ใช่มัน ผมสี่แผ่นแล้วเนี่ย
กูสองแผ่นเองแค่มึง
สี่แผ่นแล้ว
โอ้โหกูกลับกูกลับกูกลับ กลับเลยเห็นไอ้ขาวๆไม่รู้กลับ
เรียกว่า
นั่นเลย
คนจีนครับหน้าขาวๆครับอาร์ติก
เดินไป แค่ตามตามกระดาษก็กูตาม
กูไม่เล่นแล้ว
เอ้ยข้างหน้าเรา
โอ้ยาสิครับ
อะไร
เอ้ย
เมคอัพหนักโอ้โห
มันไม่มีอะไรมากหรอก
แค่ Slender แค่ผีกระจอกกระจอกเนี่ยออกมา
อืมมันมาอีกแล้ว
เออไอจอก อีกระจอก
อืมจะส่ง
จอก
มันมาอีกแล้ว
ในสัตว์
หน้าแดงแล้วหน้าสั่นแล้วโอ้ยจอสั่นอีกแล้วอ่ะ
เอาให้ตายไป
รับสเต็ปรับสเต็ป
โบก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 ซ้ายโบกขวา
เราหน้ากันนะครับ
อุ้ยหลัง
หน้าหลังให้กันนะครับหันหน้าหันหลังให้กันนะครับ
หลังปุ๊บหันเลย
เริ่มไฟไหม้เยอะแล้วเนี่ย
อืม หรือว่ามีเวลามีเวลา
<laughs>
ไปก็มา
แค่กระดาษแค่นี้ก็ไม่ให้นะเว้ยคนเราอะเนาะ
เออ
เหมือนเรายิ่งเก็บเราเหมือนเรายิ่งเก็บได้เยอะ
กระดาษ
ตายแล้ว
ไฟก็ยิ่งไหม้ไหมความรู้สึก
กระดาษมีเป็นล้านใบในโลก
ตาย
เออเราอุตส่าห์
ล้าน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 
เล่า
เก็บขยะให้เห็นมันสกปรกเนี่ยเออ
อุ้ย
มันมันความจริงดูถ้าที่ดูแล้วมันเหมือนเป็นกระดาษเช็ดตูดนะ
อุ้ยสี่ใบ
เออ
เหมือน Slender Man แบบ
อืมกระดาษเช็ดตูด
แต่แมน
กระดาษเช็ดตูดขี้
เขาปวดขี้
ของ
กู
แน่เลยเนี่ย
กู
อยู่นิ่ง
กูกูไม่มีขี้มันเปลือง
เขา เขาไม่มีกระดาษ
ไอ
มันเปลืองเข้าใจไหม
ไม่มีกระดาษเช็ดตูดต้องมาหาพวกเราครับเขา
ๆอยู่นิ่งๆไม่ไปไหน
เออเนี่ยแมงวันแม่งเหม็นมาตามกูแล้วเนี่ยแมงวันเนี่ย
มัว
ชิบหายแล้ว
เห็นนี่เก็บได้สี่แผ่นแมงวันตามกูมาแล้วเนี่ย
นี่ไม่ใช่แมงวันแล้วครับ
ไปหลอกคนสี่แผ่นไป
นิ่ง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 
ต้องไปไหน
โอ้ไฟเริ่มไหม้จริงๆแล้วนะเนี่ย
ชัดเจน
กระดาษจะถูกเผาไหมเนี่ย
ชัดเจน Slenderman มาเดี๋ยวหยิบท่อตีแม่ง
เอามัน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 
ชัดเจ น
กด control นั่งนี่รู้สึกแปลกๆมากกับความรู้สึก
โอ้โหตามผมมาทำไมผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้แค่นี้ก็งกใช่ไหมเอาแค่กระดาษไปแค่สี่แผ่นเอง
โอ้กระดาษเช็ดตูดโอ้โหอย่ามางกอ้าอย่าอย่า
เหมือนชัก
ไปแล้วรอด
เหมือนชักอะ
มองหาอะไรไม่เห็นแล้วว่า
แบตเตอรี่ขีดแดงเลยอะเจอไอ้นี่ที
กำลัง
นิ่ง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  นิ่ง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 เตอร์
กระดาษเริ่มหายากแล้วเนี่ย
เอ้ยมันมีมันมียาอะไรอยู่ไม่รู้ ดื่มฆ่าตัวตาย
มันโอ้ยไงเอ้ยไม่ต้องปั๊มอ่ะไม่ต้องวินวอล์ก
น้ำยาล้างห้องน้ำ
สัญญาสอนชาติ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
เฮ้ยลาลา ลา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 
การที่อื่นร้อง
ลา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 
ลาลา
ก็จะมีคนเพื่อนครับเร็วๆเนี้ย
ใคร มากเลยเนาะ
ที่ตรงไหนกูกระดาษเช็ดตูดมึงมาเนี่ย
นี่กูอยู่ ไหน
The fuck Steam ค้างเหรอ
ยังไม่เจอ
ขี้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 
ตายแล้วยังไม่เจอใครเลย
ขี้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 
เหมือนเดินวนไปวนมา
ทำไมไฟมันไหม้วะ
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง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 
เอ้ย เห็นอะไรไม่รู้
ไม่มีอะไรหรอกลองเดินไปสิ
ไม่เดินแล้วหยุด
เออหน้าจอสั่นหน้าจอสั่นใช่
ก็
ดับเสร็จ
จะเอ๋
โอ้ยอีตกใจเอ้ยเอ้ย
ไปแกล้งไปแกล้งอาร์ต
แม่งบีบตบหัวเนี่ยแสดงว่า
เอ
แง่
้
Slenderman นี่
ยเหี้ยตายเลย
ปวดหนักแล้วปวดหนักแล้วเขาเริ่มไม่ไหวแล้ว
กูว่าอยากเล่น
มัน
ขี้แล้วเขาเริ่มปวดขี้แล้วแบบกูกูยังไม่ได้เช็ดขี้เลยอะไรประมาณนั้น
จัดใช่
ขี้ขี้จะแตกแล้ว
โอ้เก็บได้ตั้งห้าแผ่นน่ะหาแผ่นอื่นไม่เจอแล้วว่า
ต้องเข้าบ้านอันที่อันไหนนะ เห็นเขามันระเบิดเลย
คนคนนี้เป็นคนสุดท้ายที่ผมจะไว้ชีวิตให้ครับ เงี้ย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 
ถูกไหมเนี่ยที่ผมให้ไอไอไอนี่ไปอ่ะถูกไหม
เงี้ยเงี้ย เออ
โอ้ยโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
เออ
ตาลี่อ่าแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะน่าจะใช่แหละ
ใจเย็นใจเย็น โอ้โห
โอเช
เออเออ
คนเราด้วย กระดาษสี่แผ่นแค่นี้ก็ให้ไม่ได้ด้วย
โหจบแล้ว กระดาษกระดาษสี่แผ่นเองไม่มีเงินแล้วไงคนเหรอ
อืม
กูไม่เคยได้เป็นเลยไม่เล่นแล้วโอ๊ย
เออ
โอ้ยสี่คนเลยอยู่กันสี่คนเลย
โอ๊ย
เอออยู่กี่คนเลยไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป เมื่อไฟดับคนหนึ่งทุกคนต้องดับไฟนะเพื่อชาร์จแบตไปด้วย
เออกูรู้เลยว่าใครเป็นแหม
ให้เออร์เลอร์นำให้เออร์เลอร์นำให้เออร์เลอร์นำเออร์เลอร์มองเด่นมากเออร์เลอร์เด่น
นั้น ซ้ายมือ
อุ้ยอย่าเก๋กูเปิดมากูก็เจอเลยเหี้ย
มากเออร์เลอร์ ไม่ต้องมากันนะ
ไฟครับ
เออร์เลอร์นำเออร์เลอร์นำผมจะนำเออร์เลอร์ไป
เปิดเลย
ไม่มีใครเปิดไฟอะเหรอ
เปิดเปิด
ทำมาเว้ย
เวลาผมปิดผมไม่เห็นไฟอะสงสัยเราต้องเปิดกันเอง
กูคือประมาทคน
ไม่เห็นเหมือนกันอุ้ยหลังเอ้ย
นิ่ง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 
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
มันมีหลัง
อย่าหันอย่าหันอย่าหัน
<laughs> โอ้โหทำไม
กูกู
Slenderman แม่งใจร้ายกันวะเดี๋ยวแม่งดักหน้า
กู กูไม่น่าชื่อนัมเบอร์วันเลยเฮียกูตายคนแรกตลอดเลย
อุ้ยข้างหลังมันยังอยู่ข้าง ยังอยู่ข้างหลัง
เรามาข้างหน้านะเรามาข้าง
เลยครับผมมาข้าง
เออ
หน้า
หน้าครับ
แบลลี่แบลลี่อันเลนนี่ต้องเร็วนะต้องเร็วนะเพราะเป็นถึงไอ้นี่นี่
The Flash Flash
เอ้ย
ไม่รู้จะแฟลชไหน
ต้องตายคนแรกสิแบลลี่ต้องเร็วกว่า number one
อืมเออมันยังอยู่ข้างหลัง กะจะหนีออกไป
มองไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหนีคุณคุณเหงาก็คุณก็บอกมาเถอะคุณไม่มีเพื่อนมาเล่นใช่ไหมล่ะคุณบอกมาเถอะ
เลย
ใครลงไว้เนี่ย
นิ่ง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 
ที่ไหนนะคุณเล่นกับแบบแมงมันนี่เสียงแมงมันนี่มันถึงมากเลย
อุ้ยยังอยู่ยังอยู่
กูเก็บซ้ายมือไว้ก่อนดีกว่า
นี่ไง
อุ้ยเออร์เลอร์
นี่
โอ้
หนีเออร์เลอร์ไปไหนแล้วเออร์เลอร์ไป
หายหายไปไหนกันนะ
นี่นี่
ไหนแล้ว
เออเลยอยู่นี่หนึ่ง
เฮียเอ้ยเฮียเอ้ยเฮียเอ้ย
เออเลยอยู่
ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ต้องมาก็ได้
เออเลิกกระดาษ
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแน่ๆตายมาแม่ตายแน่
เดี๋ยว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 เล่นก่อน
ใครไม่รู้
ๆอ่ะนั่นนั่นนั่นนะวัน
หยุดดิ
เอาเอาเก็บเก้าอี้
นี้ไม่ดี
เองอีบิทครับ
ไว้ดีกว่า เก้าอี้สีแดงมาแล้ว
อืมนั่นนั่นนั่น
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เก็บสักกระดาษอ่ะเอาดีห้ามหลอกนะ
นี่รู้สึกว่ากระดาษนี่เริ่มหายากแล้ว
เน่เน่เน่
อุ้ยไฟดับไอ้เฮียเอ้ย
นี่
ทำไมกูไอ้นั่นทำอาชีพไม่ได้สักทีวะ
ลองลองให้ number one
ฮามาชิ
เอ็มฟาร์ม
วัน
เออเลยเปล่าฮามาชิเอออุ้ยไฟดับเออไฟ
ไม่มันใส่รหัสแล้วมัน
รอด้วยหยุดรอก่อน
อ่ะ ลองพิมพ์รหัส
อุ้ยโอ้
แล้วก็
ดูสิครับ
จอ
อุ้ยมันอยู่ข้างหลัง
มาอีเข้าได้ไหม
ต้องไปแป๊บหนึ่งนะ
ใครเป็นวะ
เออมันมาแล้วข้างหลัง
เอา
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ที่อีเมลแต่แป๊บนึงใส่อีเมลดีๆก่อน
แพนด้าเหรอแพนด้าเป็นใช่ไหมแพนด้า
ใครเปิดไฟดับ
แพนด้า
ยังยังไม่หายแค้นแล้วเหรอ
ออนดับเบิล
โอ้ไม่ต้องเดินมาก็ได้นะ
ที่อยากกินเนยแพนด้านะครับ
ตัวนี้ของเงียบนะที่เงียบไม่ใช่มันนะเจ็บคอ
คุณก็ไป ไปคนอื่นออก
ไปไหนดีไปไหนดี
นี่มันก็ ข้างๆไอ้นี่ละ
ไปไหนดี ไปไหนดี
อุ้ยข้างหน้าเลยล่ะ
เจ็ด
ไปด้วย
ไปไหนดีอะ
อย่าพูดเรื่องเก็บผมเป็นคนท้ายสิผมอร่อย
นำเลยครับ
ทางทางนี้
นะเก็บไว้คนท้ายสิจริงเราเราต้องเก็บ
เลยเลยเลย
ได้
ไว้คนท้าย
ตายไปแล้ว
เลยไปเลย
ไม่ต้องตามติดตูดก็ได้แพนด้า
ใช่
นี่กูเดินถอยอย่างนี้เลย
ทำไมต้องเป็นกูกูยังไม่ได้เก็บกระดาษเช็ดตูดเลยสักอันเลย
เราให้
ผมไม่ได้เอากระดาษเช็ดตูดไปทำอะไรผมแค่เอากระดาษเช็ดตูดไปรีไซเคิลให้มันมาใช้กับคุณหน่อยอีกรอบไง
เออน่ะเห็นน่ะเขาทำดี
อืม
เออคำดีแต่คุณกลับหวังร้ายอ่ะ
อุ้ยไฟดับไฟดับไฟ
เออ
ไม่เจอสักไป
ดับไฟดับ
เราด้วยเนาะคนเราเป็นอย่างนี้ไง
ไฟดับไฟดับไฟดับ
ยืนยืนยืนอยู่เป็นเพื่อนอยู่
ไฟดับไฟดับไฟดับ
คุณไม่ต้องตามตูดผมมาก็ได้นะผมรู้สึกถึงวิญญาณที่กระตุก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 อยู่ตามหลังผม
ไม่ได้ตาม
โอ้ยจาก
เออเลอร์ผมเจอคุณละเออเลอร์เออเลอร์ผมพาผีมาหาแล้วเออเลอร์
พาอะไรนะ
ไหนมาพามาเลย
เออ
โอเคครับ
พามาเลย พามาเลยพามาเลยผีอะ ชอบ ไหนโหดนักโหดหนาแพนด้าโหดเข้าโหดสู้เราได้เปล่า
แน่กับแพนด้าละ แน่กับเออเลอร์ละ
คราวหน้าคราวหน้าเล่น พี วี พี
เออเลอท้าขนาดนี้กูแย่
อู้ลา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 
แล้วอุ้ย อุ้ยยังไม่เจอสักแผ่นเลยอ่ะวิ่งมาตั้งนาน
เอ้ย
เออเออมันไม่เจอสักแผ่นแล้วผมว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว คือ
อยู่ข้างเสานะ
แปลกแล้วเนี่ย
คือคือคือจะเปลี่ยนจาก number one เป็น error แล้วเนี่ยเนี่ยแผ่นนี่ไงเจอละ ตรงนี้ตรงนี้
ไม่อุ้ย
เลิก
หืมหืมหืมไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหลอกกูแล้วกูขอโทษ
ไหนอ่ะไม่เห็น
ใช่เป็นเด็กเขา
น้าสั่นแล้วขอพักก่อนเดี๋ยวพี่ฆ่ายังไม่เจอ
อุ้ยไอ้เก๋ ไอ้เก๋เอ้ย
ยังไม่เจอสักแผ่นอุ้ยเอ้ยตกตายเลยไอสัตว์
เต็มหน้ากูเลย
โอ้โหเสียงนี่เปลี่ยนเลย
เต็มหน้ากูเลยเต็มหน้า เต็มหน้ากูเลย เต็มหน้ากูเลย
น้ำวัน number one ตายไปดูให้แบลลี่หน่อยนะถ้า
เหี้ย
number one ตายไปดูแบลลี่หน่อย
พอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วผมยอมแล้วครับพอแล้วผมขอโทษผมไม่เอาแล้วคุณแพนด้าได้โปรดช่วยชีวิตผมด้วยครับ
โอ้
เย้ย
ยเสียง
ซาดิสชิบหายเลย
ดูเสียงดิ ดูเสียงขับดิ
เออ
อะไรนะอ่ะแบรี่เป็นไรแบรี่เป็นไร
อีเมลมันไอ้นั่นไม่ได้ว่ะเดี๋ยว
ผมให้ถูกไปหรือเปล่านะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ทำไมมันเข้าอีเมลไม่ได้วะ
ไปแล้ว โอ้โห
อีเมลอะไรอ่ะ
อีเมลไว้จอนทำจอใช้ก่อน
อู้ลาลาลา
จอนทำไง
ลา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 
เดี๋ยวอ๋อชิปหาย
โอ้
โอ้ชิบหายตายกันหมดเลย
อาเทียอา
เออตายกันเงียบเลยนะ
โอ้
ก็ยังอ้าว
หืม เท็ดดี้อีกแล้วเหรอ่ะ
สายแล้วเลย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทรมาน
เท็ดดี้อีกแล้วเหรอ
เลิกเล่นแล้
เฮ้ย เฮ้ยผม
วก
นี่มันไม่ได้กลา
ผมไม่เคยเป็น
ูไม่
ยเป็นทรมาน
เลยเนี่ย
ได้เป็นเลย
ผมไม่น่าพูดข้างต้นเลยจากไล่ฆ่าทุกคน
เท็ดดี้มาไล่เราพาไปหาเพื่อนหน่อย
เท็ดดี้อีกแล้วเหรอ โอ้ยเคกูเกิดกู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 เจอคนแรกอีกแล้วมันกูมึงอยากกูมึงกูขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมไม่เป็น number one ละ
นี่ แพนด้าใช่ไหมผมตามแพนด้าอยู่
กูเป็น number two ได้ไหมเนี่ย พอแล้ว Slender น้อยกูกลัวแล้ว
ไม่กล่าวว่าก็อายุเท่ากันนะทำไมถึงเรียกว่าน้อยล่ะ
บอกแอสเซนน้อย
ตายเนี่ย ห้าคนน้อยอ่ะ
อืมแอะ
นิ่ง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 เตอเอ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 อ
วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็ว
เมื่อกี้เหมือนเจอแพนด้าอยู่อะแพนด้าหาย
อ่ะ มัน
หลอนแล้วจ้า
ได้แล้วเว้ย
ก็อยู่กับแพนด้านี่ไงอุ้ยชิบหายแพนด้า <laughs> ไม่ได้เจอแพนด้าแล้วอันนี้ไม่ใช่แพนด้า
น่าเก็บ น่าเก็บแรกเนี่ยกระจก
ลักษณะมันแปลกๆเขาไม่เรียกแพนด้าหรอก
อยากจะร้องไห้
โหมันพลาดกระดาษสองแผ่นได้ไงเนี่ย
น่าฮะ
มันเป็นอย่างเงี้ยกระดาษ
ของแผ่นเหรอ
เจอคนโยนขี้เขาให้
ที่ถูกสองแผ่นน่ะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
ทำอะไรไม่ถูกเลย
กูไม่เจอสักแผ่น
กูกูกูไม่อยากกูไม่ต้องการกระดาษกูต้องการคน
<laughs> ชิบหาย
กูอยู่คนเดียว
เสียง
ใครโดนตุ๋ยคนแรกเนี่ย
โดนเป็นคนแรกกันเนี่ยพอแล้ว
โอ้ยชิบหาย อย่าเลย
เอ้ยอย่านะเออเจอแล้วเจอแพนด้าแล้วเจอแพนด้าแล้ว
เออไม่เห็นไม่เห็น
เจอแล้วอยู่ข้าง
ทำไมกูไม่เจอ
เดินมา
หลังตามมา
เอาแล้วแล้วคุยกล้องกลับกล้องกลับไอ้เหี้ย
เอ้ยผมมองให้อยู่ข้างหน้าไม่มีอะไร
แพนด้าก้ม
อุ้ยกองดัก
กล้องดับอีก
นี่จะเล่น
ไอ้
สามสามไปดีๆสัตว์
อุ้ยเสียงอะไรวะตกใจ
นอกจากไม่ให้กูนอกจากไม่ให้กูเก็บกระดาษแล้วยังปิดไฟกู
ทุบโต๊ะ
โอ้โหข้างหน้าเลยแพนด้าครับ
หน้าเราจะหันทางขวามือ
เขาหนีกันมาหมดแล้ว
แพนด้าครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ข้างหลังผม
มัน
อยู่คนเดียว
ต้องเดินตาม เรือการนะ
อยู่ลำพัง ยังว้าเว
อยากเย
กลับไปกลับ
อือกูเห็นเลยอะไรอุ้ยกล้องดับ
กูชัดเจนชัดเจน
ไปแล้ว
แพนด้าหนีไม่เคยเรียก
ไอ้หนีเงียบอ่ะโอ้โหคนเราเลย
อยู่คนเดียว
แรงน้ำใจกันจังเลย
อยู่ลำพังยังว้าเว
อยากเย
กูจะไม่บอก
ดูข้างหลัง
ไอไออวตารนี่มันคือเหมือนแบบว่าเอามาจากแกรี่ไอเอามาจาก
เออเออเลอร์มานี่เออเลอร์เออมานี่
map ไอ้นี่แน่เลย
เออเลอร์เออเลอร์มานี่มานี่เออเลอร์
อืมเอออืมแพนด้าหนีพูดบ้าง
ไหนไหนไหน
ตามมาตามมานี่ครับนี่
เรา เฮ้ยเออลือไอ้สัตว์
กูเจอกูเจอของดี
ไป
เฮ้ยอยู่กันครบเลย
เฮ้ยเรา เราวางแผนนะเว้ยหันหันคนละทิศกันเลยสัตว์
โอ้ยสว่างจุงเบยไม่ขู่
แยกตัวตามไม่ได้หรอก
ไม่มีขู่สว่างไง
โอ้โหสว่างมากเลยข้างหน้าครับสว่างข้างหน้าสว่าง
ถูกก็สว่าง อุ้ยอีเฮ้ย
ครับ ขาวสว่างแบบนี้ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากพี่เสเลน
ไทยละเมอ
กูยังไม่เจอสักแผ่นไอ้หาย
ที่แผ่นเดียวทั้งตัว
เออกระดาษมันหายากเลยวะ
ทำไมตัวเราถึง error
สเลนไปเช็ดตูด
อุ้ยอีเอ้ยหันไปทำไมเนี่ย
ประเด็น
สลายตัวครับทุกคน
สไลด์ม็อบ
ไปเรา เก้าจุดห้า
ฮะ
ใครทัก
อ่าอ่า
มันมันน่าจะมีทำ mark ไว้เนาะแบบว่าเออเรามาตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขี้ไว้สักสักก้อนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยแผ่นที่สองของกูไอ้สัตว์ ครับ
แผ่นแรก แผ่นแรก
ไม่ได้สักแผ่น
แผ่นแรก
โอ้ยแค่กูหันหลังจะตาย
เซนเตอร์แมนครับ
อุ้ย
อ
ล่าจะล่าพวกเก็บ
ี
อยากเป็น
กระดาษเลยครับอย่าล่าผมเลยผมไม่มี
อยากเก่งเหนือคนต้องอดทนเหนือธรรมชาติ
ขี้เปียกกันเนี่ย ฮะ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม เอ้ยข้างหลังไอ้เหี้ย
ต้องจับสเต็ปครับ ต้องจับสเต็ปแล้ว
อุ้ยหีตกใจเหี้ยโอ้โอ้
มัน
เฮ้ย
ตายตาย
ไปหันไป
เจอกันอีกแล้ว
ไปหันหลังกลับไปนะ
เลือดจะหมดแล้ว
ต้องรับสติแล้วครับ
โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
นั่งเลย
เลือดเหรอ
ไม่ไหวแล้วขอบูแล้วไม่ไหวแล้วบูแล้วไม่ไหวแล้วครับไปแล้ว
ดูแพนด้า
ว้าย
อุ้ย
นั่งดิ โอ้ยอยากเจอจังเลยมาไหนว่า
ครับ
พรีเซนเตอร์ขายครีมหน้าขาวเนี่ย ผมอยากลองใช้ตาจังเลยครับ
เออเลอรอด้วย
ไม่รู้
เออแล้วทำไมโดนคนเดียวเลยอ่ะ
เหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ทำไมหน้าจอมัน้
โอ ทำไมมันอย่างงี้วะ
นี่หันหลังหันหลังไปหันหลังมาไอ้หน้าบริษัทหน้าหัน หันหันหลังไอ้เนี่ย
ห้องกว้างๆแบบนี้มันต้องมีสักแผ่นดิผมว่า
อุ้ยเยอะ
เหี้ยเอ้ย
ได้แผ่นเบลเลอร์เลย
อุ้ยมันไม่ไป รีฟิวเลือดก่อน รีฟิว
โอ้ยแบตเตอรี่ dead คืออะไรแบตเตอรี่ตาย
จะจะไม่
แบตเตอรี่ตาย
ไม่เพิ่มแล้วจะไม่เพิ่มเลือดแล้ว
โอ้นี่กูเพิ่มจนกูเพิ่มไม่ได้แล้วเหรอ
โอเค
เออข้างหน้าแม่งมีข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้า
อยู่คนเดียว
เรียน
มี
อยู่ลำพัง
บริษัท
มีกระดาษเหรอครับ
หาเว
สเลนเดอร์
มีกระดาษใช่ไหมครับ
โอ้ยหน้าจอสั่นแล้วว่ะ
เรียนแล้วนะเว้ย ได้
เฮ้ยหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นเองใจเย็น
หน้าจอสั่นแล้วว่ะ
ได้ผมมีชีวิตยืนยาวต่อไปอีกสักนิดได้ไหม
คือมันเพิ่มเลือดไม่ได้แล้วว่ะ แบตเตอรี่ตายไอ้เหี้ย
แบตเตอรี่ตายโอ้โหแบตเตอรี่ตายผมเนี่ยจะ
ยาก
โอ้เดินผ่านกระดาษได้ยังไงเนี่ยกระดาษอยู่หน้าผมไม่เก็บเลยมาเดินกลับมา
ตาย
เดินกลับมาตรงเสาวงกลมอ่ะตรงช่วง
เออ
ไม่เอาไม่เอา
วงกลมอ่ะมีกระดาษหนึ่งแผ่น
มันมีทั้งหลาย
ไม่ได้บอกเรา
ไม่ม
ผมหีลายอันปะวะ
เนี่ยลองมองดูลองดู
ถึงมีผมก็ไม่ไป
อ้าวมันไม่มี
ถึงมีผมก็ไม่ไป
ไหนอะจอยทำไมที่ได้แล้วแล้วทำ
โอเค
เกมไม่กลับ
ไงต่อ
แล้วก็
โอเคงี้ก็ฆ่าได้แล้วนะสองแผ่นแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว นี่พิมพ์อันนี้
ค้นหา
พิมพ์กดคอนโซลขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ connect แล้วก็พิมพ์อันนี้เว้นวรรคเลยนะ
คอนโซล
เร็วๆนี้ผมจะ
คอน เน็ต
โอ้ย
แล้วก็เว้นวรรค
ทำไมกันวะ
โอ้โหนั่นไง
แล้วก็ใส่อันนี้
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะครับ
คอน
เออโคตรโล่งเลย
ให้เปิดคอนโซลนะไม่ได้ให้พิมพ์คำว่าคอนโซล
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
console connect
เดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ยแผ่นที่สามเฮ้ยแผ่นที่สาม
มันยังไม่ยังไม่ตายอะดิผี
มองพื้นใช่ไหมเนี่ยมองพื้นแล้วไม่โดนใช่ปะ
โอ้
ขวากวาด
ย
ห้องก่อน กูต้องกวาดก่อนกูกวาด
เลือดกูเพิ่ม
กูเบตเตอรี่ไม่เดทแล้วนะเว้ยกูแล้ว
ก็ต้องไอ้นี่ไงเก็บกระดาษ อุ้ยไฟดับไอ้เหี้ยเอ้ยไฟดับอุ้ยกูเจอมันแล้ว
กูเดทอีกแล้ว แบตเตอรี่กูเดสเดี๋ยวไอ้สัตว์ ได้ก็เป็นกูตายดิสัตว์
หลอนนะเว้ย
เฮ้ยไฟไหม้แล้วว่ะ
เฮ้ยกระดาษไอ้เหี้ย เจอแล้ว
ใครเก็บได้ห้าแผ่นแล้วเนี่ย สามแผ่นสี่แผ่น
สามเลยสัตว์
ผมได้สองครับ
หาหา
ต้องสามแผ่นขึ้นแน่เลยไฟเริ่มไหม้
ถ้าเราหาห้องน้ำเจอนะเว้ยเราจะได้กระดาษ
โหนี่ก็เลยอีกหนึ่งคนแล้วเลยที่เดียวกันด้วยโอ้ย
นั่นไงเก็บดับปั๊บเลย
เราหา ถ้าเราหาห้องน้ำเจอนะเว้ยเราจะเจอ
ไม่ได้เปิดไฟอ่ะคือวิ่งตามเออเลย
โอ้ยหันหลังกลับไปครับหันหลังกลับไป
ตัวสว ตัวสว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
หลังรับสเต็ปแล้วครับ กล้องนำ
โอ้แบตเตอรี่ die อีกแล้วอี
ตายตลอดเลยตอนนี้กูแล้ว
คือกูตายได้ทุกเมื่อตอนนี้
ถ้าแบต ถ้าแบตหมดทำไงเนี่ย
ตาย
ตาย
แบตก็ตายไง
ใครใครใครเลือดเยอะๆนำไปเลย
โอ้ยตายตายเลย แบตหมดไม่จำเป็นต้องแบต
อุ้ยข้างหลังข้างหลังกูไปแล้ว
หลักหลักที่เลย
แบบนี้ไม่จำเป็นต้องแบตหมดก็ได้นะครับผมว่า
โอ้ยหน้าจอสั่นแล้วมันปวดหัวอะ
เฮ้ย กูรีวิว
แค่เจอคนขายครีมนี่ก็
ต่อไปต่อไปเอาแมปแข่งรถไหมนะ
เออ จะไปขายครีมก็ถ่าย
ขอรีวิวก่อนโอ้ รอด
หน้าตัวเองลงเฟซ
รอด
เฮ้ยกูยังแบบหน้าสั่นอยู่เลย
พี่ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยโผล่มาข้างหน้ากูเลย
ไม่ตายเลย
อ้าวตายเลยอีสัตว์
สัส
ไม่ตายเลยสัตว์
แบตเตอรี่ dead แล้วครับ dead ยาวๆเลย
ได้
หน้าจอสั่น
แค่ไม่ตายแล้ว
แบตเตอรี่ dead แบบไม่ไม่เกิดอ่ะ คือเกิดคืออะไรไม่รู้จัก
ๆนั่นไง
วาย
dead เนี่ย
วาย
อืมอืมอืมไปแล้วเต็มหน้ากูเลย
ครับก็หาไม่เจอแค่
แบตเตอรี่ไม่ dead แล้ว
คน
ได้ยินเสียงกรีด
ตอนนี้มีใครตายบ้างครับ
ตายหมดแล้วฮะ
มี
ตายหมดแล้วเหรอ
เอ้าผมคนเดียวเหรอ
รอเหลือแพนด้าคนเดียวฮะ
สัตว์
แพนด้ารอดได้ไงอ่ะแล้วทำไมเมื่อกี้เราตายอ่ะ
ด้วยผมด้วยผมจะไม่ตาย
เก็บแผ่นได้พอดีไง
เดี๋ยว
จบแบบนี้เราไปเล่นไปเล่นแข่งรถนะเอาไหม
คบคน
คุณบ่งบอกว่ากูจะเจอห้องน้ำแล้ว
จากพี วีพี อ่ะ
คบคนพาลพาไปหาผิด คบกูดีเดี๋ยวพาไป
กระดาษ กูรีคิวก่อนเลยสัตว์ รอดอีกแล้ว ไม่นานหรอกไอ้เหี้ย
มองกระดาษครับผมได้ไหม
ส่องใต้กระโปรงไม่ขู่นะฮะวันนี้
Teleport ได้
หืม
teleport ไปแค่นี้ก็ได้
สว่างเกินไปมองไม่เห็น
เดี๋ยวลองดูซิทำไง
เฮ้ยทำไมมันเสียงมันเปลี่ยนแล้วอะเสียงบรรยากาศเปลี่ยน
ได้ห้าแผ่นแล้วกูรีคิวยาวเลย
โอ้
ยาว
อ๋อ teleport อย่างนี้นี่เอง
ที่ถอดไงอะ
มองไปที่คนที่อยู่ไกลๆแล้วก็กดคลิกซ้ายครับด้านด้านขวาล่างมันจะขึ้นว่า
ชนะดอกด้วยนะดู
มันบล็อกอยู่เพราะว่า
อืม
มาทางนี้ผมก็สามารถ teleport หาใครก็ได้แล้วถ้าผมมองเขา
หาห้องน้ำก่อน
ก็
ในทางนี้แหละสัตว์ไม่
มันเป็นแบบอันนี้มุมมองแบบตัวเตี้ยๆไงไม่รู้
นั่นไงนั่นไง
เกิดมาแล้วแบตเตอรี่เดนเลย
แบตเตอรี่ dead แล้วอ้าว dead แล้วครับ
มีไง teleport วิธีการ teleport แต่
dead
teleport เป็นหน้า
แบตเตอรี่ครับ dead ทั้งแบตเตอรี่ครับ
ไม่ไม่ แบรี่แบรี่นี่น่าจะยังรอก่อน
Slenderman แม่งเดินโคตรชิวอะ
เอ้ยต่อไปเปลี่ยน map เป็นเป็น map นะต่อไปเปลี่ยนเป็นนั่นนะ
เฮ้ย
แข่งรถ
เจ๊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 
เจ๊เจ๊เจ๊
เริ่ม
โอ้ยเรืองแสง เก่งในเรืองแสงโอ้ย
โอ้ยดับเต็บดับเต็บ
เจ๊ทิ้งดิเจ๊พง
แข่งรถนี่ผมต้องโหลดแบบอะไรเพิ่มไหมต้องโหลดรถไปเนี่ย
ไม่ Slender ไม่ปรากฏตัวสักทีไม่เห็นสักที
แดดี้มี หากระดาษให้กูเร็ว
อยากเป็นบ้างสักตาสักตาไม่เคยได้เป็น
เออไม่ได้
จนจะเปลี่ยน map อยู่แล้วเนี่ย
คือนี่เล่นมาแบบทุกรอบไม่เป็นสักรอบ
เออไปแรกๆอ่ะ รอบ
ดับเต็บดับเต็บเม็ดเม็ดดับเต็บ จังหวะนี้จับไม่ดับเดินเลยครับ
ครับ
จับไม่ดับเดินอะไรกล้องเลย
อ้าเจะผี
เพราะว่า เกินสิบห้านาที
เฮ้ยโอ้โหข้างหลังข้างหลังไอ้คู่ข้างหลังไอ้คู่ข้างหลัง
เดี๋ยวดูก่อน teleport ต้องใช้ยังไง ไม่ค่อยแน่แต่มันผมมอง
Slender Man ไม่น่าแบบเห็นเนาะ ว่าเราอยู่ตรงไหนอะ จะได้หาย
อ๋อกดที่ขวา มองไปที่คนดีๆแล้วกด
ไม่คู่ข้างหลังป้ายหนึ่งหนึ่งป้ายไม่คู่ข้างหลังวนรอบวนวนรอบเสาเจอหนึ่งป้ายคู่ข้างหลัง
กล้องแล้วจะตายแล้ว เก็บแล้วแผ่นตรงเมื่อกี้เก็บแล้ว
อ๋อ
คุณเนี่ยชี้
เฮ้ยไอ้เจ๊เจ๊เจ๊
ต้องการแผ่นหกด่วนมากตอนเนี้ย
คือ คือแบบว่า ไม่โอเคเลย ทำไมเหมือนตายคนแรกอีกแล้ว
ไม่หรอก number one ตายคนตายพร้อมกันอ่ะเอาง่าย
เราไปด่านอื่นกันดีกว่าปะ
ป่ะเราเปลี่ยนด่านมา
เดี๋ยวรู้ซิถ้าคราวต่อไปอาร์ติกเป็นนี่ให้อาร์ติก
อ้าว
เอาเป็นด่านกันปะทุกคนเป็นด่านเป็นด่านกัน
เปิดไฟฉายไงอ่ะ
เอาละครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอ
เกิดที่ไหนอ่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
กดกดกดยังไงครับกดไงเปลี่ยนด่าน
บาย
ทำไมทำร้าย
Goodbye
ไงเปลี่ยนด่าน